PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการคนค้นคนนะครับวันพุธแบบนี้นะครับเราจะนำเรื่องราวของคนต้นเรื่องที่เคยออกอากาศตลอด 12 ปีที่ผ่านมานะครับกลับมาให้คุณผู้ชมได้ย้อนหวนถึงอดีตกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมก็ติดตามชมได้ทางช่อง PSI สาระดีหมายเลข 99 นะครับรวมไปถึงติดตามความเคลื่อนไหวรายการต่างๆในบริษัททีวีบูรพาได้ทางเว็บไซต์ tvburabha.com นะครับส่วนของรายการคนค้นคนนั้นก็ที่แฟนเพจคนค้นคนครับสัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับในปัจจุบันนะครับผู้หญิงหลายคนนั้นต้องหย่าร้างกับสามีด้วยเหตุผลต่างๆนะครับทำให้ต้องยอมรับกับการสภาพเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเช่นเดียวคนต้นเรื่องของเราในวันนี้นะครับเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว3ท่านนะครับทั้ง3ท่านนั้นมีวาระที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ทั้ง3ท่านมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือหัวใจแล้วก็วิญญาณของความเป็นแม่ทั้ง3ท่านนี้มีใครบ้างแล้วก็วิญญาณของความเป็นแม่ของทั้ง3คนจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามชมได้ในคนค้นคนวันนี้ครับ